สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนมี unboxing มาให้ดูกันทุกคนก็คงแบบว่ากรีดร้องว่าเฮ้ยกล่องใบใหญ่กล่องนี้คืออะไรนะคะ คือเจนก็ตื่นเต้นมากเหมือนกัน คือกล่องกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่เจนซื้อมาเองเนาะแล้วก็ตั้งใจเก็บตังมาสักพักแล้วนะคะ ซื้อใบไหนดี ใบนู้นดีหรือใบนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งคิดนานมาก ถุงก็มามีถุงมาด้วย คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะ คือตอนแรกเนี่ยเจนก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะควรจะแกะให้เพื่อนได้ดูกันไหม unboxing ไปพร้อมกันเลยไหม แต่รู้สึกว่าเอออัดคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า แต่ว่าไม่ได้คิดว่าเฮ้ยจะมาโอ้อวดว่าเฮ้ยฉันซื้อของแบบแบรนด์เนมนู่นนั่นนี่นะคะ แต่คือเจนรู้สึกว่าเฮ้ยอัดคลิปดีกว่า แล้วก็ทำเป็นช่วงแบบว่าเจนเก็บเงินยังไงเพื่อจะซื้อของเหล่านี้นะคะ คือต้องบอกกันเลยนะว่าเจนเป็นคนแบบว่าไม่ได้ซื้อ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 แบบสติแตกแบบโอเคอาจจะสติแตกบ้างบางทีเราก็มีช่วงเวลาที่เราสติแตกบ้างเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศนะคะก็ซื้อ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 แต่ว่าเจนก็จะมีการแบ่งเงินว่าเออเราควรเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไรเอาเงินนี้ไปส่วนนี้ไปทำอะไร เพื่อให้เราซื้อของแล้วสบายใจเนาะไม่งั้นเราซื้อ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 แล้วเราไม่เหลือเงินเก็บเลย มันก็ไม่สบายไม่ดีต่อตัวเราเองนะคะ ก็เลยจะมาบอกเทคนิคเรื่องวิธีการเก็บเงินของเจนในการซื้อกระเป๋าของเจนแต่ละอย่างเนาะก็นี่คือใบใหม่ล่าสุดของเจนเลยนะคะ ก็คือ Louis Vuitton นั่นเองหลุยส์ติงตองนะคะหลายๆคนชอบว่ากันว่าเออซื้อของแบรนด์เนมเป็นคนแบบประสาทคิดไม่เป็น คือก็แล้วแต่ความคิดของคนเนาะบางคนก็มีความชอบไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็เออเอาเงินไปลงทุนกับการซื้อคอมพิวเตอร์ ซื้อ gadget ซื้อกล้อง ซื้อนู่นซื้อนี่หรือว่าซื้อรถ หรือว่าเอาเงินไปเก็บซื้อเสื้อผ้ากระหยุมกระหยิมอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็เป็นความชอบของคนแหละเนาะก็เลยได้ใบนี้มานะคะ นี่เลยน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยเป็นถุง dust bag ของเขานะคะ และในนี้ก็มีโบให้ด้วยคืออุปกรณ์ครบมากเลยอะใบเสร็จว่าซื้อจากช็อปไหนนะคะ การ์ดเกิร์ดอะไรอย่างเงี้ย มีครบมาหมดเลยนะจ๊ะ คือของพวกนี้เนี่ยจริงไม่จริงเราก็ต้องมาดูที่การ์ดว่าจริงไม่จริงนะคะ แล้วคือถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยอีกว่าเจนซื้อมาจากร้านอะไรนะ อันนี้เจนซื้อมาจากร้าน Instagram เจ้าแม่นะคะ จริงๆร้านนี้เนี่ยก็เป็นร้านที่อาชิเป็นคนแนะนำให้เจนมาเนาะ ก็คือรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนอาชิมาเจนก็เลยไว้วางใจกับการซื้อร้านนี้นะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเจนก็จะซื้ออีกร้านหนึ่งก็คือที่สยามดิจิตอลชั้นบนที่แบบว่าที่มันเป็นแบบร้านกระจกกระจกอะนึกออกปะร้านนั้นฉันก็ชอบซื้อเพราะว่าร้านนั้นเนี่ยเขามีบริการสปาตลอดชีวิตเลยเจนก็จะชอบไปซื้อร้านนั้นนะ ก็คือนี่เลยนะคะ น่ารักมากอะน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก อุ้ยน่ารักมากเลยอะ Palmspring Mini Backpack นะคะ น่ารักมาก คือเจนนึกว่ามันจะเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำอะแต่แบบพออยู่กับตัวเจนแล้วมันแอบดูใหญ่เนาะ มันดูแบบเอ้ย reasonable สำหรับเวลาไปต่างประเทศนะคะ ซิปนี่อาจจะแอบเปิดยากนิดนึง แต่เจนดูรีวิวมาแล้วแหละว่าซิปเนี่ยมันจะ ใช้ไปนานๆมันก็จะลื่นขึ้นอะไรขึ้นนะคะ และข้างในของเขาเนี่ยก็จะมีสายให้เราคล้องได้ คือสายของนี้มันมันดีมากเลยนะ คือสายเขาเนี่ยสามารถเอามาคล้องเป็น backpack ก็ได้แบบคล้องสองเส้นนะคะ หรือว่าเราจะคล้องแค่ข้างเดียวกลายเป็น cross body bag ก็คือใช้ง่ายเป็นแบบ cross body แบบนี้ได้เลยนะคะ สายของเขานะคะก็สามารถปรับระดับได้นะ มีความแบบหลายเส้นหลายระดับมาก ใครสูงเตี้ยยังไงก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วข้างหลังเขาเนี่ยมันจะบุให้มันแบบว่าเป็น curve อย่างนี้เห็นปะคือมันจะทำให้แบบว่าเวลามันแนบตัวเราเนี่ยมันจะ protect นะคะ และที่สำคัญนะคะ ผ้าอันนี้มันจะไม่ใช่หนังแท้เนาะไม่ใช่พวกหนังวัวหนังสัตว์อะไรอย่างเงี้ยที่มันจะรักษายากนิดนึง คือนี้เนี่ยเป็นผ้า canvas นะคะ ซึ่งมันจะแบบว่าขูดแล้วไม่เป็นไรอ่ะ ขูดไม่เป็นไรน้ำสาดก็ไม่เป็นไรสามารถเช็ดได้ฝนตกอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเหมาะมากกับเวลาเราไปท่องเที่ยว เพราะบางทีเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศนะคะเราไม่รู้ว่าหิมะจะตกเมื่อไหร่ ฝนมันจะมาเมื่อไหร่ เราไม่รู้ว่าแดดจะร้อนขนาดไหน ถ้าเกิดใช้กระเป๋าหนังจริงๆเนี่ย บางทีโดนแดดโดนฝนมันก็จะพังทลายนะคะ เจนก็เลยคิดว่าเฮ้ยใบนี้นี่คุ้มมากๆเลยสำหรับการที่แบบว่าไปลุยอะไรอย่างเงี้ย คือเจนไม่มีกระเป๋าที่แบบว่าไว้ลุยอ่ะ ส่วนใหญ่กระเป๋าของเจนมันจะเป็นแบบโอเค ไว้ไปออกงานนู่นนั่นนี่นะคะ ก็ยังไม่มีกระเป๋าสำหรับท่องเที่ยว ก็เลยเอาอันนี้เนี่ยมาเป็นกระเป๋า travel bag ของเจนเลยนะ ก่อนที่เจนจะตัดสินใจซื้อใบนี้นะคะ เจนก็ซื้อใบนี้ของ Zara มาก่อนนะ มันเป็น inspiration bag ของของเจ้าตัวนี้แหละ และก็ happy enjoy กับใบนี้มากนะคะ คือมันเป็นผ้าซึ่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องรักษาอะไรใด ๆนะคะ อันนี้ก็ไปกับเจนตลอดเวลาเจนไปท่องเที่ยวนะ ซึ่งเวลาใช้แล้วแบบรู้สึกว่าโอเคอะชอบไซส์ชอบการแบบ practical ชอบความแบบที่มันใช้ง่ายเวลาไปเที่ยวนะ เจนก็เลยทำใจไม่ได้คือตอนแรกนึกว่าจะตัดใจแล้วนะ เพราะว่าไม่อยากจะลงทุนกับกระเป๋าสะพายแบบนี้ แต่ว่าเอาวะ <laughs> ก็เลยซื้อนะคะใช่นะคะ มันจะบุด้วยผ้า ซึ่งมันจะสะดวกมาก คือมันจะรู้สึกว่ามัน carefree อ่ะ คือเราไม่ต้องไประวังมาก ไม่ต้องไป baby มันมาก คือกระเป๋าหลาย ๆ ยี่ห้อหลาย ๆ ใบนะคะ อย่างพวก Chanel Lambskin อะไรเงี้ย เราก็ต้องมานั่ง baby มันอะต้องมาวาง ต้องมาโอ๊ยอย่ามาฝนตกอย่ามาโดนนะ เราเป็นทาสกระเป๋าอะเจนก็รู้สึกว่าไม่โอเคนะคะ เจนเลยคิดว่าใบนี้นี่ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ก็มันสามารถใส่ของได้เยอะมาก หนึ่งนี่นะคะกระเป๋าตังค์ของเจนที่ใช้อยู่นะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ยังมีพื้นที่ข้างในอีกเยอะแยะมากมายนะคะนะคะ ใบยาว ก็สามารถแว่นตานะคะ นี่ซองใหญ่มากเลยนี่ของ Gentle Monster นะคะ ก็ยัดเข้าไปใส่สบายยังมีพื้นที่ได้อีกเยอะยังใส่กล้องได้อีกนะคะ ใส่มือถือนะคะ ก็นี่นะคะสมุดสมุดโน้ตเจน พวกตารางเวลาชีวิตนะคะ ก็เอามาใส่ในนี้ ก็ฟิตเข้าไปหมดเลยนะ อันนี้นะคะแว่นตาอีกอันนึง อันนี้ของ Ray-Ban นะคะ ใส่เข้าไปด้วยกัน card holder ของเจนนะคะ ก็ใส่เข้าไปได้อีก อันนี้เจนไม่ได้เรียงให้มันสวยงามเลยนะ เจนก็โยนโยนเข้าไป กุญแจรถนะคะ ใส่เข้าไป ยัดของได้เยอะมากนะคะ ดูดิว้ายคุ้มแล้วตอบโจทย์สุดนะคะ คือเวลาเจนเป็นคนซื้อกระเป๋าเนี่ยเจนจะเป็นคนไม่ได้ซื้อของแบบหน้าตาซ้ำๆกันอะเจนจะซื้อเหมือนแบบตั้งใจไว้เลยว่าโอเค กระเป๋าใบนี้เนี่ยจะไว้สำหรับเที่ยว กระเป๋าใบนี้เนี่ยจะไว้สำหรับไป everyday กระเป๋าใบนี้เนี่ยจะเป็น evening bag ทำงานเจนก็จะมีใบหนึ่งนะคะ คือเจนจะซื้อแค่อย่างละใบพอสำหรับ occasion ต่างๆสำหรับสถานการณ์ต่างๆเนาะแค่หนึ่งใบพอ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่ limit ตัวเองก็จะซื้อเยอะมากซื้อเยอะเกินไปนะคะ มันก็จะไม่โอเคต่อตัวเรานะ คนเราควรจะเก็บเงินนะเนาะ ก็โอเคงั้นเดี๋ยวเจนจะมาเล่าวิธีการเก็บเงินของเจนให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าวิธีการบริหารจัดการเงินของเจนเป็นอย่างไรนะคะ คือเจนจะบอกว่าถ้าเราอยากจะซื้อของพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องเก็บเงินเนาะ คือเจนก็ไม่ใช่แบบคนเงินเดือนเยอะหรือว่า หรือว่าแบบเกิดมาบ้านรวยอะไรขนาดนั้นนะนะ มันก็คือทุกอย่างทุกชิ้นที่เจนซื้อมานะคะ ก็เป็นเงินของเจนทั้งหมดเลย เป็นเงินที่ทำงานเอง เป็นเงินที่เก็บออมเอง เป็นเงินที่เอาไปลงทุนเพิ่มเพื่อให้มันมีเงินกลับมามากขึ้นนะคะอ่ะอย่างแรกเลยก็จะโชว์หน่อยว่าในมือถือเจนนะคะ คือเจนเนี่ยจะมีส่วนที่เป็น finance นะคะ ตรงนี้เลย คือเจนจะมีแอปพวกแบงก์ต่างๆ ไม่ว่ากสิกร เอส ซี บี blah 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 นะคะ อย่างแอป iTax เจนก็มีก็คือแอปที่ไว้คิดภาษีตัวเองว่าเฮ้ยภาษีตัวเองเดือนนี้ต้องจ่ายยังไง แล้วก็ดูว่าเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แบบว่าอย่างปีนี้เนี่ยถ้าเกิดไปช้อปปิ้งของช่วงสงกรานต์หรือว่าไปซื้อของ โอท็อป หรือว่าช่วงนี้ช่วงนั้นเนี่ยเขาให้ช้อปปิ้งฟรีนะคะ ประชาชนได้เงินภาษีคืนเนาะ เจนก็จะเฮ้ยทำตามแบบอ่านอ่านอ่านแล้วก็ทำตาม iTax ของเขานะคะ แล้วมันก็จะคิดคำนวณให้เลยว่ารายได้ของเราเท่าไหร่ลดหย่อนได้ยังไง วางแผนยังไงสรุปได้เท่าไหร่บ้างต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่นะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแอปที่สำหรับคนที่ต้องจ่ายภาษีนะคะ ลองดูจะรู้สึกว่าเป็นแอปที่โอเคมากเลย iTax นะ นอกจากแอปนี้นะคะ เจนก็ยังจะมีนี่เลย Dollar Bird นั่นเอง คือแอปนี้เนี่ยเจนจะไว้เป็นแอปที่เจนคิดว่าเจนใช้เงินเท่าไหร่ต่อเดือนนะคะ คือขั้นตอนแรกนะคะเขาจะมีให้เราเขียนเลยว่าเราเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะอ่ะเรา let's say หมื่นห้าแล้วมันก็จะมี category ต่างๆนะคะ อย่างว่าโอเคเราซื้อ grocery store เท่าไหร่ เราใช้ของ entertaining ไป fun ไปเที่ยวหรือเปล่า แบบว่าไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวทองหล่อเสียคืนนี้เท่าไหร่นะคะ travel transportation car clothing มีหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นการดูพฤติกรรมตัวเองในการใช้เงินนะ เพราะบางทีเราแบบว่ารูดบัตรเครดิตรูดรูดรูดแล้วก็เอ้ยลืมดูว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่จำกัดตัวเองมันก็ไม่ได้นะคะ เราควรคิดไว้เลยว่าเราควรจะใช้เงินหรือว่าแบ่งเงินสัดส่วนได้ยังไงนะคะ อย่างโอเคของเจนนะคะจะใช้ทฤษฎี แปดสิบ ยี่สิบ เนาะหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเนาะกฎ แปดสิบ ยี่สิบ สมมุติว่าเจนได้เงินเดือนมา หมื่นห้าพัน อย่างนี้ใช่ไหมคะเจนก็จะแบ่งออกเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาเป็นหมื่นหนึ่งดีกว่าจะได้คิดง่ายๆเนาะสมมติเจนได้เงินเดือนหมื่นหนึ่งเนี่ยเจนก็จะแบ่งเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินก้อนนี้แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเจนก็จะเอาเป็นเงินที่จ่ายรายจ่ายประจำเนาะอย่างค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าค่าโทรศัพท์ค่าผ่อนรถอะไรเงี้ยที่เจนต้องผ่อนอยู่นะคะ ปัจจุบันเจนก็ผ่อนรถเองนะ คือแต่เจนก็โชคดีหน่อยที่ว่าเจนยังอยู่กับพ่อแม่นะคะ ก็เลยไม่ต้องจ่ายเรื่องค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟตรงนี้เจนก็ไม่ได้จ่าย แต่ว่าเจนก็จะมีต้องจ่ายภาระอย่างอื่นแล้วหรือว่ามีเงินเหลือๆจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยเจนก็จะเอาไปให้แม่ให้พ่อนะคะ ช่วยกันแบบว่าแบ่งเบาภาระอะเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นเงินที่เจนเก็บเพื่ออนาคตนะคะ เจนก็จะเอาไปลงทุนเพิ่ม อาจจะแบบว่าเออมีเพื่อนมี business มีธุรกิจอะไรที่มาเสนอเราแล้วบอกว่าเออเงินไปลงทุนไหม หรือว่าเอาเงินไปซื้อกองทุนซื้อประกันนะคะ ประกันกับธนาคารเจนก็ซื้ออยู่ ซึ่งประกันธนาคารพวกนี้เนี่ยก็มีหลายแบบนะ มันจะมีข้อดีด้วยก็คือมันสามารถลดหย่อนภาษีได้อีกนะคะ ว่าเอาไปลงทุนเล่นหุ้นได้อีกนะคะ เล่นหุ้นเนี่ยจริงๆมันก็มีสองแบบนะ มีหุ้นที่คนเขาเล่นกันเพื่อแบบที่เราเห็นเขาเล่นกันทุกวันที่เขาแบบต้องมานั่งดูข่าวนู่นข่าวนี้ ถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้นะคะ มันก็จะมีหุ้นอีกแบบหนึ่งที่เป็นหุ้นที่เราสามารถเอาเงินไปใส่ได้ ไม่ได้หวือหวาไม่ใช่หุ้นหวือหวานะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากจะเอาเงินที่มีเก็บอยู่เนี่ยให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเจนก็จะเอามาใช้เป็นพวกการกินข้าวชีวิตประจำวันการใช้เงินประจำวันนะ ก็จะเอาไปใส่ในธนาคารที่เป็น เอ ที เอ็ม หรือว่าเป็นบัตรเดบิตนะคะ ที่เจนสามารถเอาเงินออกมาใช้ง่ายๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละก็คือตัวดีเลยที่เราจะเอาเงินมาซื้อของต่างๆ หรือว่าเอาเงินมาใช้ให้ความสุขกับตัวเองอะเนาะ และนี่ก็คือเป็นเงินเก็บด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต่อหนึ่งเดือนพอเจนมีเงินเหลือ เจนก็จะเอาเงินมาเก็บใน bank account พวกที่เป็นแบงค์ที่เจนแบบไม่สามารถเอาเงินออกได้ง่ายๆ ก็คือจะเป็นธนาคารที่เจนไม่มี เอ ที เอ็ม ไม่มี debit card ไม่มี credit card ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะจะเก็บ fix ไว้ในนี้เลย ต่อเดือนเจนก็สะสมไปเรื่อยๆอะเดือนนี้เหลือ สองพัน ก็เอาไปใส่ สองพัน เดือนหน้าเหลือ สามพัน ไปใส่ สามพัน เดือนหน้าเหลือหมื่นนึงเหลือเยอะมากก็ไปใส่หมื่นนึงอะไรเงี้ย จนมันได้เงินก้อนที่มันเยอะพอประมาณที่มันเหลือได้อีกเยอะเลยนะ เจนก็ค่อยจะเอาไปซื้อลงทุนพวกกระเป๋าพวกความสุขต่างๆของตัวเองนะคะ เอาไปเที่ยวคอนเสิร์ต ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะ เก็บเหลือก็ไปเป็นรางวัลให้กับตัวเอง ถ้าเก็บไม่เหลือก็อ่ะไม่มีรางวัลอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ยเราซื้อของเยอะเกินไปหรือเปล่า แล้วเราจะมีเงินเก็บไหมคือเรามีเงินเก็บแน่นอน และนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคืนบุญคุณพ่อแม่เนาะ คือการที่เราเอาเงินให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเหลือกันเนี่ย มันก็จะมีสิ่งดีๆกลับมากับเราด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นสิ่งที่แม่เจนสอนเจนมาตลอดเลยนะว่าคนเราเนี่ยควรทำดี อย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจโลกว่าแบบเอ้ยทำไมเราต้องทำดีแล้วเขาไม่ทำดีกับเรามาเลย ทำดีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาดีกับตัวเองในอนาคตค่ะ ก็หวังว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่เจนเอามาฝากให้คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่น้องประชาชนนะคะ ยังไงก็ตามถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเจน แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย